เปิดอารามดูดวงนะทุกคนนะโดยดรเอกสเต็งนะฮะ
โอ้ยหลอกเอาเงินผมแล้วห้าร้อยเนี่ย
ช้าช้า เจเลิกกับแฟนเจเลิกกับแฟน
เฮ้ย
ทับทิม กด subscribe กด subscribe กด subscribe ให้ถึงห้าล้าน sub พอกูมึนพอยัง พอแล้วพอแล้ว เออผมทำพลังให้ดู ไปใส่ทีจีนะ ใส่ทีจีมา ยังไม่พอใส่ทีจีมาอีก
ใจเย็น ใจเย็นพี่
แมนวันนี้บอกคนดูซิเรามาทำธุรกิจร้อยล้านอะไรเอ่ย
ดูดวงฮะคือคนไทยเราจะมีความเชื่อเรื่องการดูดวงมากแล้วก็
ถูกต้องถูกต้องไอ้แมนพูดถูก
ก็ ไม่ใช่น้ำเปล่าด้วยนะน้ำแดงด้วยนะ
เอาเหรอ
ก็คือจริงๆเราอยู่แถวห้วยขวางคนจะดูดวงกันบ่อยแล้วพี่เอกก็เลยเอาธุรกิจเนี้ยมาดู
ป่าหรอกคนในสตูเราชอบดูดวงกันเยอะด้วยเราก็เลยเปิดอารามดูดวงนะทุกคนนะโดยดรเอกสเต็งนะฮะ
อ่า แต่ชุดตอนนี้ไม่ใช่หมอดู
ดรเต็งดูอนาคตได้ชนะธานอสเออรู้ปะเนี่ย
อ๋อแต่ท่าเขาคือยังไง
ยังไงใส่ทีจีมา
ตรงเฮ้ยตรงอื่นด้วยตรงตรงอื่น
แกล้งตัดต่อแกล้งตัดต่อเฮ้ยตรงนี้ มึงตัดไปมึงตัดไปตัดไปตัดงานไป <laughs> หยอกหยอกหยอกไม่ไม่ทำคลิป
อ่า
ธุรกิจนี้มาแรงแน่นอนที่เราคุยกันไว้
อ่า
ที่เราคุยกันไว้มาเดี๋ยวรอลูกค้ามาฮะทุกคน
อะไรอะทำอะไรกัน
สนใจดูดวงไหมอ่ะ
ดูเรื่องความรักได้ไหม
ได้หมดการงานความรักเรื่องเงิน
ได้หมด เชิญครับตรงนี้ อ่ามีปัญหาเรื่องความรักครับ
ก็พอดีหล่อเกินไปครับมีสาวๆเข้ามาหาเยอะ
อืม
ต้องทำไงครับผม
อยากจะบอกว่าดวงของเราอะเจเลิกกับแฟนเจเลิกกับแฟน
พูดเป็นเล่น
จริง
จริงเหรอ
จริง
ก็ก่อนหน้านี้ก็กระท่อนกระแท่นนี่
ใช่อย่างนี้ก็ต้องแทนถึงโทรเครียดทุกวันงานพี่มีตัดตัวหาจนเครียด อย่าเรื่องจริงมาพูด
ต้องทำไงอ่ะต้องฟาดเคราะห์ยังไงถึงจะรอดปลอดภัยอ่ะ
มันมีวิธีแก้เคล็ด
ทำไงอ่ะ
หันคอไหมนี่ก็ไม่ห้าเป็น
อ๋อเคสนี้เนี่ยเพิ่งนึกออกแก้เคล็ดใช่ไหมเพิ่งเข้าใจมุกไง
อะไร
ไงต่อ
ห้า
ห้าบาทเหรอ
ห้าร้อยแล้ว
ห้าร้อย
ไม่มี
อาจารย์จะบอกวิธีแก้เคล็ด
เชื่อไม่ได้อาจารย์ใส่ชุดอะไรมาเนี่ย
ห้าร้อย
เอาจะจ่ายเปล่า
ไม่เอาไม่จ่าย
มันคือเงินฟาดเคราะห์
เออ
ถ้าเราไม่จ่ายเราจะมีเคราะห์
มันจะเป็นสิ่งที่แบบอาจารย์พูดแฟนเราจะโทรมาบอกเลิก
ไม่น่าเชื่อถืออะเอกอะโกงตังอะไม่เชื่อหรอก
หลบไม่เชื่ออาจารย์ใช่ไหม
ไม่เชื่อไม่เชื่ออันนี้หมอดูใช่ไหม
อืมหมอดู
แต่หมอดูอะคู่หมอเดาแต่ถ้าเธอชอบเราอะอย่าให้เราเดาเพราะเราไม่ใช่หมอดู
พี่เอกมาเดี๋ยวดูต่อเลยว่าเออเขาจะมีข้ออะไรนะ
ตัดออกนะอย่างที่บอกแฟนคุณจะโทรมาบอกเลิก
ไม่เชื่อหรอกเอกพี่รักกับแฟนจะตายมั่นในความรักของพี่
ถ้าแก้เคล็ดอะจะยอมเสียไหมละห้าร้อยปุ๊บ
ไม่ครับผมยังไงผมก็ไม่จ่าย
อืม
คุณคิดว่าคุณรักกับแฟนมากเหรอ เหรอ
อย่าบอกนะ
ถ้าผมไม่เดาแฟนคุณโทรมาอ่าเปิดลำโพงด้วยเปิดลำโพง
เฮ้ยไมเคิล
เปิดลำโพง
ฮัลโหลเธอ
ฮัลโหลหนุ่มเธอทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ทำอะไร
หลักฐานคาตาเธอยังมาถามอีกเหรอเธอไม่รู้ตัวเองเหรอ
อะไรล่ะ เฮ้ยอะไรวะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เราเลิกกันเถอะเราเลิกกันเถอะ
เฮ้ย
มันจะเป็นสิ่งที่แบบอาจารย์พูดแฟนเราจะโทรมาบอกเลิกแฟนเราจะโทรมาบอกเลิก
โกงตังอ่ะไม่เชื่อหรอก
แค่นี้แหละ
เฮ้ยเธอ
เมื่อกี้ดรเซ้งบอกว่าไงครับบอกว่าควรจะเลิกกับแฟนคุณไงครับถ้าจ่ายห้าร้อยแต่แรกเรื่องจะไม่เกิดเว้ยถ้าอยากให้แก้เคล็ดหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งถ้าไม่อยากแก้ก็ไปไกล
เฮ้ย แล้วตอนนี้ไม่ได้ห้าร้อยอ่ะได้แล้ว
ไม่ได้แล้วหมดหมดโควต้าแล้วเมื่อกี้ขอไงไม่เอาหมื่นหนึ่ง
อะไรวะเนี่ย
ไปไปซื้อของง้อแฟนแพงกว่านี้อีก
ไปเคลียร์เลยเออไม่เชื่ออาจารย์นักหนา
เฮ้ยฮัลโหล ไม่รับสายด้วยอ่ะ
เออนั่นแหละ คืออยากจะบอกว่าวันนี้ผมได้ถามจุดอ่อนของทุกคนในซูมาเรียบร้อยเลยแมนเสร็จกูแน่
ก็คือพี่เอกโทรเตรียมกับพี่เตยไปแล้วเมื่อวาน
เงินนะทุกคนเงินฮะผมบอกเลยว่าเอาจุดอ่อนคนในซูมาเล่นเนี่ยได้เงินแน่นอน ตาล เรากำลังมีเคราะห์ร้ายนะ
อะไรพี่ผมจะไปทำงาน
มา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 คุยกันก่อน
มาคุยกันก่อนไหมคุยกันก่อน
พี่ไม่อยากเชื่อเลย
อ่า
เดี๋ยว อะไรครับ
เราอะมีเคราะห์ร้ายอีกไม่นานเรากำลังจะเปียกหนัก
ฝนตก
ยิ่งกว่าฝนตกแต่มันมีทางแก้เว้ยห้าร้อยบาทเท่านั้น
โอ้ยหลอกเอาเงินผมแล้วห้าร้อยเนี่ย
หน้าเรามันออกชัดมากว่ากำลังจะเปียกเลยอ่ะ
อืมถ้าฝนตกเราจะเปียกไหม
อ่ะอยู่ในร่มก็ไม่เปียกไง
อ่า
อ่าแต่อันเนี้ยอยู่ในร่มก็เปียก เรามีดวงจะโดนน้ำ
เท่าไหร่นะพี่
ห้าร้อย
อุ้ยแพงไป
ถ้าเราจ่ายสิ่งที่หมอพูดจะไม่เกิดขึ้น
บ้ามั่วแล้วพี่
สรุปจะจ่ายไหม
ผมไม่เชื่อหรอกพี่เอกบ้า
มันก็แล้วแต่ตามใจ
ไปทำงานแล้ว
เฮ้ยเขาแม่นนะ
ฮะ
เขาแม่นนะ
บ้าเดินอยู่ในร่มเนี่ยดูเนี่ยฝนที่ไหนจะตกพี่เอกมั่วดูเขาปะเนี่ย
ไม่กูยังเครียดอยู่เลยเนี่ยแฟนโทรมาบอกเลิก
อันนั้นไม่เกี่ยวนะพี่หนุ่มทะเลาะกันบ่อยอยู่แล้ว
เอาไอ้นี่
เนี่ยฝนยังไม่ตกเลย
ไง แม่นปะล่ะ
แมน แมน ครับพี่เปียวไม่ใช่ผมเนี่ย
หมอเตือนแล้วถ้าจ่ายห้าร้อยเราไม่เปียกแล้วไง
อ๋อ
อืม
แค่นี้ทำวันนี้แค่นี้
อืม อืมอยากให้ให้หมอพูดอีกไหมว่าจะโดนอะไรไหม
พอแล้วพอแล้วไปทำงานแล้ว
ครับ เรากำลังจะมีเคราะห์ร้าย
เพราะอะไร
ลองฟังอาจารย์ก่อนไหมแล้วคนเชื่อเรื่องดวงไหม
เชื่อครับ เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยมีเคาะมีตีด้วยเมื่อกี้ ไม่ใช่แค่เคาะมีตีด้วย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เรามีแววจะขนสวย
เฮ้ย
แต่มันมีทางแก้ถ้าจ่ายห้าร้อยขนจะไม่สวย
ห้าร้อยเหรอ
อืม
ผมไม่จ่ายผมไม่จ่าย
เอาอยากคนสวยเหรอ
คิดดีๆ
ไม่จ่าย
คิดดีๆ
จะทำอะไรกันเนี่ย
โอกาสสุดท้ายห้าร้อยบาทจะ
อ่ะลองให้เขาดูดู
พี่ถ้าห้า
จ่ายไหม
ลายเส้นให้ให้ให้หมอดูลายเส้นก่อนก็ได้
ร้อย
ขนจะเงางามไม่มีเห็บเกาะติดหอนดัง
ทำอะไรพี่แมนเอาอาหารหมามาใส่ฮะ
มึงไม่จ่ายใช่ไหม
ไม่จ่าย
หมอเตือนแล้วนะ
พี่
Oh my god.
หมอเตือนแล้วนะ หมอเตือนแล้วนะ
อะไรหา
เอาโอเคไป
ไม่ได้กินตังค์ผมง่ายหรอกพี่อ่ะ
Few moments later.
Oh god.
อร่อยไหม ยินดีด้วย
ทำไมอ่ะ
กะเพราอาหารหมา
ไม่ให้นี่กะเพราหมูไข่ดาว
มึงรอดูในคลิปนะ กะเพราหมูไข่ดาวอ่ะอีกคำหนึ่ง
เฮ้ยพี่
อะไรเฮ้ยอะไร
ไม่ไว้ใจแล้วพี่ไม่ไว้ใจแล้วพี่
เอ้ย หมอเตือนแล้วนะ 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 กินไอ้ท็อป
เอาพี่
คุณดูรอเราอยู่
อ่าอ้ามอ้ามอ้าม
เฮ้ยพี่
อ่
อ้ามอ้
ไม่กิน
า
าม
ไม่กินโว้ย
คนมองกันทั่วสตูอ้ามอ้ามแล้วอ้าม
เออเนี่ยคนมองเลย
เฮ้ยไม่กิน
อ้ามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ามอ้ามอ้าม
พี่มันกินไม่ได้
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนกันนะ
จะไปเซเว่นพี่เอาอะไรไหมคะ
ม่วงเรายังมีเคราะห์ร้ายฟังที่อาจารย์พูดก่อนไหม
แค่ช้างม่วงแค่ช้างม่วง
แค่ช้างม่วงกำลังจะมีเคราะห์ร้ายคุยกับอาจารย์ก่อนนะ
เอาเขารอตรงนี้นะ
ไว้ใจได้ปะเนี่ย
คือคือเมื่อกี้ม่วงออกมากาลกินีโผล่มาที่หน้าอาจารย์เลย
กรากีนีบนหน้าอาจารย์แล้วเกี่ยวอะไรกับผมอะ
พูดผิดพูดผิด <laughs> บนหน้าเราเรามีดวงที่จะถูกแย่งแฟนในเร็วนี้แต่มันมีทางแก้ช้างม่วงเพียงช้างม่วงจ่ายห้าร้อยบาทเราจะสะเดาะเคราะห์ให้
พี่หลอกผมแล้ว
ด้วยน้ำมนต์
ลบหลู่เนี่ยหัวเราะลบหลู่นะ
จะเชื่อไหมให้โอกาสท้ายจะจ่ายมาห้าร้อยบาท
ไม่จ่ายผมโดนพี่ปล้นมาหลายรอบแล้วไม่เอาแล้ว ไอ้ยุ่งอะไรเนี่ย
จะถูกแย่งแฟนในเร็วนี้จะถูกแย่งแฟนในเร็วนี้
Oh yeah.
ไม่ใช่กูละ
ใช่จริง
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยอะไร
อะไรก่อน
เฮ้ยอะไร
อะไร
เฮ้ย
ชอบไหมชอบแมนไหม
ไปเซเว่นกันดีกว่าป่ะ
ไปไหน
ไปไปเซเว่นกับแมน
ม่วงห้าร้อยจ่ายเปล่า
ไม่จ่ายอันนี้แมนล้วนๆเลยเนี่ยไปไหน
อะไร
ไปไหน ไปไหน ไปด้วย
เฮ้ยอย่ามายุ่ง
ยุ่งมึงอะยุ่ง
ไปไป
อะไรวะเนี่ย
หืม หญิงคนนั้นน่ะ
อะไรเนี่ย
ใช่อุ๋มอิ๋มหรือเปล่ามาคุยกับหมอดิเรากำลังจะมีเคราะห์ร้ายอุ๋มอิ๋มเชิญเชิญ
ใครอะใคร
ศิษย์อาจารย์เอกภาณุด็อกเตอร์สเต็งแมงมึงมีเคราะห์ร้ายอิ่ม
สะเดาะเคราะห์ก่อน
โอ้โหโอ้โห มียาสระผมไหม
ดวงอัปมงคลมากตอนนี้บอกไปตรงๆเลยไหม
ได้
เรามีดวงที่รถไฟจะชนกันรถไฟจะชนกัน
อ่า
มันเหมือนไม่เชื่อแม่มาเดี๋ยวมาเนี่ยมันมีวิธีแก้เคราะห์อิ่ม หนึ่งพันบาทกับกล้าแก้เคราะห์
กับการแก้เคราะห์
เออกับการแก้เคราะห์ใช่ป่ะผมพูดถูกไหม
แก้เคราะห์
เออกับการแก้เคราะห์
ยอมจ่ายไหมเอา
เรามีดวงรถไฟชนกันดูคนนี้ของกลุ่มคนแรกนะครับ
จ่ายจ่ายมีไม่พอ
ไม่พอมึงอะไม่ได้อ่ะดูดูคนนี้
ไม่ได้
ใกล้ครบแล้ว
ตังอยู่ไหนเนี่ย
เรามีดวงรถไฟจะชนกันคนที่ดูคลิปนี้นะครับทุกคนใครที่อุ๋มอิ๋มจีบอยู่นะฮะมาคุยกันนะฮะดูวิ่งไปเอาตังมาตอนนี้สิบวิสิบไปไปอ่ะกูกดแล้วคนแรกหนึ่งคนดูคลิปดูไว้นะที่บี้สกาก็ดูไว้นี่เรียกพันหนึ่งเลย
นี่สอง
มาช้าช้า
เฮ้ยมันไม่มี
ใช่น้องเขาเป็นคนบริสุทธิ์พูดเลย
ไม่มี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 
อ้าว
ไม่มีไม่มีไม่มีเราเป็นคนดีอิ๋ม
ไม่มีไม่มีอะไร
ไม่อะไรอันนี้คืออะไร
อะไรก็ค่าสะเดาะเคราะห์เราไม่เจอดวงแล้วเราปกติเรื่องผู้ชายเราไปรอด
ค่าสะเดาะเคราะห์
รีบยินดีด้วยไม่มีอะไรเลย
หล่อจังปะเนี่ย
เอาเอาคืนไหมเอาเอาเอาคืนไหม
เอาเอาคืนไหมล่ะเอาเอาตังค์คืนไหมล่ะ
อ้าวไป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 
โอเค
เอาตังค์คืนไหมล่ะ
ไปไปไปไม่ไม่ไม่ไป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 
ยินดีให้ไหมบอกคนดูยินดีให้เอกภาณุไหม
นี่ก็ได้
เพราะบอกเอกภาณุช่วยสะเดาะเคราะห์ใช่ไหม
อืม
เห็นป่ะ คุณลุงคุณสนใจดูดวงเปล่าถ้าอยากสนใจเชิญนั่งก่อน
ถ้าอยากสนใจเชิญนั่งแล้วแมนคือใครอ่ะ
ผมเป็นศิษย์อาจารย์
ศิษย์อาจารย์เราเนี่ยมีดวงที่แบบว่าผู้ชายทิ้งอยู่บ่อย
เหมือนเอากงเอาค่าเลย
ดูจากไอ จี Story นี่คุณอัพวันละล้าน ไอ จี Story นะใช่ไหมลูกศิษย์เห็นเหมือนกันใช่ไหม
โอ้ยยิ่งในยิ่งในส่วนตัวในบานแล้ว
ใช่เราเนี่ยมีดวงที่แบบอกหักบ่อยแต่ไม่เป็นไรวันนี้อาจารย์สะเดาะเคราะห์ให้ได้ถ้าสะเดาะเคราะห์อาจารย์เอกภาณุเนี่ยผู้ชายรักหัวปับหัวปั๊ม ก่อนนะมันก็จะมีค่าครูหน่อยสักหนึ่งพันบาท
โห
อืม
ได้อะไรได้อะไรบ้างเนี่ย
ผู้ชายรักผู้ชายหลงจริงๆจ่ายปุ๊บมาปั๊บเชื่อไหมล่ะ
ยิ่งจ่ายเยอะยิ่งมาเรื่อยๆ
เอาแค่พันเดียวกันมีป่ะมีป่ะ
โอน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 
อ่าพี่ออมนี่เขาตัวจริงนะแล้วคนนั้นเป็นไรอ่ะคุณหนุ่มคุณเมื่อไหร่คุณจะเลิกคุยโทรศัพท์เสร็จคุณยังเคลียร์ไม่ได้เหรอครับ
โอน
เฮ้ยวนละขึ้นแล้วครับทุกคน
อะไรเดี๋ยวนี้ดูเล่นอะไรเดี๋ยว
ให้มนไปแล้วให้มนไปแล้ว
พี่อ้อม
อะไรวะ
มาอยากให้คนทั้งกระตูหัวโล้นอ่ะยกเว้นพี่
ทำไมอ่ะ
พี่จะได้พี่ผมคนเดียวพี่จะได้พี่ผมคนเดียว
ได้ได้ได้
ได้แล้วนะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้แล้วนะ
ไม่ใช่แหละ
มาจากไหนผมไม่รู้
มาจากไหนเนี่ยเออเห็นปะอาจารย์ไม่รู้เรื่องเลย
เป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆเลย
อะไรวะ
เนี่ยเห็นปะพี่ออมเป็นไงมาแล้วนะ
นี่ก็โสดนี่ก็โสดเพราะนี่แฟนบอกเลิกทุกวันนะนี่โสดอยู่นะ
เออ
นี่โสดอยู่นะ
ไม่ใช่อย่างนี้
ไปครับไปเดทกัน
อะไรวะ
เอ้ยคู่นี้มาแรงไอ้อีกไม่นานอีกไม่นานทุกคนอีกไม่นาน
กำไรดีอยู่
ดีมาก
เขาไม่ยอมจ่ายเป็นไงล่ะ
ดูดิคนไม่ยอมจ่ายดูไว้
วียา วียา
แค่พันเดียวไม่เอาไงชีวิตมึงหาไม่เลย
ปวดขี้จังเลยปวดขี้จังเลย เห็นหน้าหมอดูแล้วปวดขี้ค่ะ
อ้าว เฮ้ยเขาตรงมาที่สำนักเลยว่ะเรื่องลือใช่ไหมตัวมานั่งนี่มานั่งนี่
ใช่ค่ะ
เรามีเคราะห์
ขอเปร่งเปร่งเปร่งใช่ไหมคะ
นี
หลับ่ตาก่อนหลับตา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 
ตากัน
สะดอกคอ ลืมตาได้ครับ
อยากจะบอกว่าของเรา
โอ้โห
หืมหืมใบไม้ อยากจะบอกว่าเราเนี่ยมีเคราะห์ที่รุนแรงมากเราจะเจอรักแท้กับเพศตรงข้ามเราจะเจอรักแท้กับเพศตรงข้าม จริง จะมีหญิงสาวมาชอบเราเป็นหญิงสวยๆจริงๆ
เขาไม่อยากโดนผู้หญิงจีบจ่ายตังค์
ไม่เชื่อ
พันบาทเอ้ยพันห้าไปเลยพันห้าถ้าไม่จ่ายจะมีหญิงสาวมารุมจีบเรา
พันห้า
อาจารย์โม้แล้ว
จริง
ไม่เชื่อ
ไม่จ่ายใช่ไหม
ไม่จริง
ไม่จ่ายนะ
ไม่จ่าย ไม่จ่าย
มันกลัวจริงไงครับอะ
เป็นโกจริงเหรอเป็นโกวี ไอ้แมนเห็นปะเขาจะพูดปากต่อปากว่าถ้าหมออีกทักต้องจ่ายป่านนี้ไอ้พวกนั้นไปไหนไม่รู้วิ่งไปไหนไม่รู้
แม่มา
ดูอะไรอะแมน
อ๋อผมกำลังดูเลข
ทำอะไรเหรอ
เออเปิดธุรกิจร้อยล้านดูดวง
อ๋อ
โคตรแม่น
จริงเหรอไหนลองดูให้เขาหน่อยดิ ยังไงอะทำยังไง
มานั่งมานั่งมานั่งใกล้ๆหมอกันหยบหยบหน้าเข้ามาดิหยบหน้ามาใกล้ๆมาใกล้ๆหมอหน่อยใกล้อีกใกล้อีกหมอไม่เห็นหมอดูอยู่หยบมาหยบมาใกล้ๆ
เอาเอาเรื่องอะไรอะ
หมอดูอะไร
เออหยบมาอีกหยบมาอีก
ไอหมอ
เอาตีหมออย่างนี้ได้ไง
เฮ้ยลบหลู่นะคุณลบหลู่นะ
เออคุณลบหลู่เหรอทับทิมเรากำลังจะมีเนื้อคู่
อยากอยากรู้ว่าเนื้อคู่ว่าเป็นยังไงไหม
ก็ไม่ค่อยอยากอะ
แมนบอกไปที่ลักษณะเขาจะเป็นยังไงแมน
นี่ เขาเป็นคนผมยาวไหมฮะ
ผมสั้น
เป็นคนธรรมดา
มีคนมีชื่อเสียง
ขึ้นต้นด้วยนอนหนู
ออ่าง
อ๋อ ยูเอลป้ายูเอลป้า
ไม่ใช่ คิว เอ ไม่ใช่
อีเวน
อันนั้น คิว เท
ลองจิ้นมองหน้าเขาดีๆดิคุณกำลังจะมีเนื้อคู่
ขี้ตา
มันแค่เลยแค่เลย
ไม่เอาอี มานี่เข้าเรื่องพานุ
คุณทำร้ายหมอได้ไงอะไร
อันนี้ไม่ใช่เอกนะ
ทำอะไรนี่อะไร
เออเอออะไรวะ หมอหมอปณีอะไร
หมอปานีหมอปานีอะไรทำอะไร
ดูดวงให้คนในตัวเดอะสกาไง
ดูเป็นเหรอ
แม่นทุกคน
ดูยังไง
ถามมุมอิมดูดิใช่ไหมอิม
ไม่รู้หนูจ่ายไป
แม่นมาก
จ่ายแก้อะไร
แก้อะไรบอกเขาไปสิ
บอกว่า
หนูรถไฟชนกันหนูก็ไม่รู้อ่ะมันก็ไม่มีใครนะงง
ไม่
ติดบังคับหนูแล้วให้หนูเข้าไปขอเงินข้างในมาให้เขา
พานุ
ได้เจียวอย่างนั้นอิม
พานุ
อะไรหลักฐานอยู่ไหนครับทีมเชื่อแค่พนักงานอุ้มอิมอย่างนี้เหรอคุณจะสู้อะไรเหรอครับทีมคุณมีหลักฐานเหรออย่านิ่ง
แมนไปไหน
อย่าหลักฐานอยู่ไหนอย่านิ่งอย่าเงียบอย่านิ่งอะไรจะโชว์อะไรอะไรเนี่ย หนึ่งพันบาทกับก้าแก้เคราะห์
ได้ยิน
เห็นหมดเลยเหรอเห็นเห็นตั้งแต่แรก
หนึ่งพันบาทเนี่ยหนึ่งพันบาทได้ยินไหมได้ยินไหมหนึ่งพันบาทกับการแก้เคราะห์
ก็เนี่ยหนึ่งพันบาทก็แก้เคราะห์ให้น้องไง
แก้อะไรเห็นชัดๆเลยว่าให้แมนไปแกล้งเนี่ยไม่พานุนั่งดีๆนั่งดีๆเขาจะบอกว่า
เฮ้ยแป๊บนึงครับพิม
อะไรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ดูนี่ เอาปล่อยมือก่อนทำอะไร
ฟังเขาก่อน
ทำอะไรให้ดูทำอะไรดู
ฟังเขาก่อน
เดี๋ยวทำอะไรให้ดูปล่อยมือก่อน
เขาก็ขอก่อนไง
เอาก่อนเร็วๆ
มานี่พานุ พานุ
ไปแล้ว
ใส่ทีจีมากใส่ทีจีมาก